ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราไปดูความคืบหน้านะคะ ว่าบ้านลุงจิมนะคะ ตอนนี้ทำห้องน้ำไปถึงไหนแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปดูนะคะกำลังทำห้องน้ำนะคะ ช่างกำลังทำห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ติดถังน้ำนะคะ เราไปดูความคืบหน้านะคะ เดี๋ยวจะรายงานให้ เอฟ ซี ได้ทราบอีกครั้งนะคะอ่ะโจกกกอก็ ขับไปขับมานะคะ นี่เราไปดูนะคะดูนะคะว่า ช่างกำลังทำงานถึงไหนแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามีร่มหลบด้วยนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะผสมปูนนะคะ อ่าหลบแดด นี่นะคะ โอ้ตอนนี้เริ่มลงมือก่อแล้วนะคะ ก่ออิฐบล็อกแล้วนะคะ
ตัวนี้รับรับประกันว่าหมุนง่ายตัวนี้ แม่เล็กนี่ตัวนี้มันแม่เล็กนี่
โอ้โห บ้านลุงจิมนะคะ มีดินด้วยนะคะ ดินที่จะปลูกต้นไม้นะคะ
คืนนะครับ ลืม
นี่
ลืมใส่ตัวนี้
โอ้โห ลืม
เดี๋ยวเรามาใส่
ลืมใส่อะไรคะ
ลืมเอาตัวนี้ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวลมพัดมามันจะ
โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ หมายถึงว่า อ่า ใส่กันศาสตร์ใช่ไหมน้องเมฆ ใส่กันศาสตร์ใช่ไหม
กันศาสตร์พับลงเพราะว่ามันต้องเอาสายไฟขึ้นข้างบน
อืม อ๋อ โอ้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 นี่นะคะน้องเมฆนะคะ ก็จะเอากันสาดขึ้นนะคะ ลมมันจะตีไหมล่ะน้องเมฆ
พี่เพื่อนช่วยช่วยจับฝั่งนู้นนะครับ
จับอันไหนจับอันนี้ใช่ไหม
ไม่จับ
อืม ก่อนนี่กันแดดนะคะ เอฟ ซี เนาะกันแดดกันฝนได้ด้วยนะคะ
ครับ
อืมนี่นะคะ อย่างน้อยก็ กันแดดได้ด้วยอ่าเราสบายแล้วนะคะเรามีที่หลบแดดนะคะเราก็ยืนดูช่างทำงานนะคะ
เรียบร้อยนะครับตั้ง ตั้งขึ้นเรียบร้อย
นี่นะคะทางนู้นก็ทำประตูนะคะ
นี่เริ่มก่อแล้วนะครับ
เริ่มก่อโอ้โหถ้าถ้าก่อเสร็จแล้วน้องเมฆก็ดูใหญ่นะ ดูกว้างนะ
มันก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับ
ดูเหมือนตอนที่แบ่งพื้นที่เล็กๆมันดูเหมือนแบบห้องน้ำเล็กเนาะแต่ตอนนี้ก็มีห้องครัวห้องน้ำในตัวเลย
ครับ มีครัวน้ำในตัวเนาะ
นะคะ อือฮึห้องน้ำในตัว สุดยอดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดู
นี่นะคะเราก็มาอัปเดตให้ดูนะคะเมื่อกี้เรามานะคะช่างก็กำลังขุดบ่อเขรอะนะคะแล้วก็วางท่อไปแล้วนะคะ วางท่อไปแล้วสองสองแถวนะคะตอนนี้ช่างก็กำลังก่ออิฐบล็อกนะคะก่ออิฐบล็อกเพื่อทำห้องน้ำนะคะแยกห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะคะ นี่ก็ถือว่า น่ารักกระทัดรัดดีเหมาะกับบ้านน็อกดาวน์นะคะ พื้นที่ที่เหลืออยู่นะคะลุงจิมก็ใส่แทงน้ำนะคะวางแทงน้ำไว้นะคะเพื่อประโยชน์ใช้สอยในการที่ว่าบางครั้งน้ำไหลบางครั้งน้ำไม่ไหลนะคะเพราะฉะนั้นแทงน้ำมีความสำคัญนะคะในการกักเก็บน้ำไว้ใช้นะคะในยามที่เราจำเป็นต้องใช้น้ำนะคะ นี่นะคะช่างก็ ทางนี้ก็ช่างก็ อะไรนะคะติดตั้งประตูใช่ไหมคะนี่นะคะติดตั้งประตูนะคะ ทางนี้ช่างก็ผสมปูนรอแล้วนะคะโอ้โหวันนี้ ช่างสี่ท่านนะคะก็แบ่งหน้าที่กันทำงานนะคะ เอฟ ซี แบ่งหน้าที่กันทำงานได้ดีมากเลยนะคะก็เป็นช่างชาวบ้านนะคะ นี่นะคะพ่ออยู่บ้านไหนคะ
บ้านห้วยน้ำเที่ยง
บ้านห้วยน้ำเที่ยงค่ะโอ้โห บ้านห้วยน้ำเที่ยงนี่ช่างเยอะจังเลยนะคะมีทั้งช่างไฟนะคะแล้วมีทั้งช่าง ก่อสร้างนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะเอาอย่างนี้เวลาเวลาที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงทำอะไรก็ทำบ้านทำอะไรก็ไม่ต้องหาช่างที่อื่นแล้วใช่ไหมคะพ่อ สบายเลยใช่ไหมคะ
จ้างจ้างกันน้ำหมู่บ้านน่ะ
โอ้เนี่ยนะคะ จ้างกันหมู่บ้านนะคะ บางทีก็จ้างด้วยน้ำใจนะคะ เนาะ ก็อ่ะก็เป็นช่างชาวบ้านนะคะ ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ก็ถือว่าได้ประโยชน์มากนะคะ ก็เป็นการเอื้ออำนวยต่อกันนะคะ ก็ในการที่เราได้ ว่าจ้างช่างนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ให้มาทำนะคะ ลุงจิมก็อยากทำบ้านให้เสร็จไวๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวอะไรมาเยอะแยะนะคะ มันมีความจำเป็นนะคะ เรื่องครัวนะคะเนาะเรื่องครัวนะคะ ตอนนี้นะคะ ประตูนะคะก็มีการติดตั้งนะคะ มีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการต่อนะคะ ก็วงกบนะคะ วงกบประตูเนาะ ในการที่จะไปติดตั้งประตูด้านหลัง อันนี้เป็นประตูด้านหลังใช่ไหมคะน้องเมฆ อ๋อเนี่ยนะคะ
ประตูเดียว
เป็นประตูเดียวเนาะค่ะ
ห้องน้ำ
อันนี้นะคะน้องเมฆก็
โอ้ประตูห้องน้ำ
อ๋อประตูห้องน้ำอ๋อประตูห้องน้ำนะคะ เป็นประตูห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อืม
ด้านหลังไม่มีประตู
อ๋อแบบทะลุกันได้เลย
ครับ
อืมก็ไม่ต้องมีประตูแล้วแหละ <laughs> นะ
ก็เปิดออกมาจากนี่เลยก็เข้าเข้าหลังบ้าน
ใช่ อืม
ถ้าออกหน้าบ้านเข้านี่มันก็อ้อมไกล
ใช่
หลังบ้านไปเลย
อืม
จะได้สะดวก
ใช่ นี่นะคะ
นี่ครับมาดู
อ่ะนี่นะคะ ก็ ช่างก็ทำงานเกือบเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ไปอีกนิดนะคะ
ต่ออีกนะครับ เร็วมากนะครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะเอฟ
มาเมื่อเช้านะครับได้เริ่มเป็นเป็นลากแล้วนะครับ
ซีเนาะตอนนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee นะคะ ที พี Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ นี่นะคะก็ อะไรอะ งูป่ะ นี่นะคะอ่ะ
ว่าลุงพูดจริงโว้ยได้ เอาไปไปเอาไป
นี่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ นี่นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ เรามาอัปเดตล่าสุดนะคะ บ้านลุงจิมนะคะ